วันนี้เราก็มาถ่ายโฆษณานะครับผมสำหรับแคมเปญใหม่ของเลย์นั่นคือเปิดซองท่องโลกมหัศจรรย์นะครับผมวันนี้เนี่ยเรามาถ่ายกันในสตูดิโอซึ่งเราจำลองทั้งหมดเนี่ยสี่ประเทศสถานที่เนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ละประเทศก็จะมีเอิ่มจุดมหัศจรรย์ที่ต่างกันไปค่ะก็จะมีเอ่อ
เออ ครับผม
The Great Wall of China
ที่ประเทศจีน
ใช่ค่ะ มี Stonehenge
ที่ประเทศอังกฤษ
มี Colosseum
อิตาลี
<laughs> มี Chichen Itza ค่ะ
อิตาลีที่เม็กซิโก
ใช
นะครับผม่ สี่ประเทศนี้สี่รสชาติชื่นชอบรสชาติไหนมีความพิเศษทุกรสชาติมีความพิเศษทุกประเทศมีความพิเศษทุกๆอารยธรรมครับผม
ใช่ค่ะต่างกันมากอือหือ อะไรขนาดนี้ไม่ให้หรอก
ไปซื้อเองสิ